ข่าวลือหนาหูมากถึงการเลิกราของลูกชายของอนุทินกับลูกสาวของนันทิดาแก้วบัวสาย เราไปดูการอัปเดตของทางอาจารย์ปวินก่อน อาจารย์ปวินเคยพูดเอาไว้ในวันที่ สี่ กันยายนสอเสือนั้นชอบฝรั่งเป็นหลัก แต่ถ้าคนไทยนางชอบผู้ชายในเครื่องแบบ ตอนนี้นางเป็นกิ๊กกับเป๊ก เคยเป็นทหารหรือเปล่า ลูกชายของอนุทินเป็นเหตุให้มีการผลักดันเอาอนุทินขึ้นมาเป็นนายก ส่วนน้องเพลงนั้นอกหักอย่างจัง อดฉลองแฟนครบรอบ เจ็ด ปี และจำเป็นต้องยกเลิกงานแต่งในปลายปีนี้ส่วนซอเสือกับเป๊กนั้นไม่ถึงขั้นกันเป็นแฟนนะคะ เป็นแค่ เอฟ บี เพราะตอนนี้ผู้ชายพูดไปทั่วเลยว่าเป็นโสดและกำลังมองหาแฟนใหม่ ย้อนกลับไปเมื่อ สี่ กันยายน อาจารย์ปวินได้พูดถึงการปัดตกการยุบสภาไม่ได้มาจากองคมนตรีเพียงแค่อย่างเดียว เรารู้แล้วว่าอนุทินนั้นสนิทกับสถิตพงษ์มาก เรียกว่ามองเป็นไอดอลเลย เพราะว่าสถิตพงษ์นั้นทำงานถวายเจ้าอย่างสุดชีวิต แต่ตัวแปรที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือสอเสือที่มีส่วนสำคัญในการปัดตก เพื่อเปิดทางให้กับอนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีสอเสือเข้าไปเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ของเป๊กกับน้องเพลง นี่เป็นเหตุผลที่ทำให้แรงดันจากวัง เรื่องของอนุทินถึงได้แรงขนาดนี้แต่แน่นอนนี่ไม่ใช่ปัจจัยเดียว แต่การที่อนุทินเป็นคนสนิทของวังและพร้อมที่จะรับใช้ ย่อมเป็นส่วนสำคัญเช่นกันในการผลักดันของวังเพื่อให้อนุทินขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรี เพื่อเป็นการใช้อนุทินในการทำให้สถานะของสถาบันนั้นมีความมั่นคงและเข้มแข็งขึ้น โดยเฉพาะความเข้มแข็งทางการเมืองและระบบราชการ เพราะที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยและทักษิณได้โปรโมทคนของตัวเองในตำแหน่งสำคัญในระบบราชการ ซึ่งวังนั้นมองว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก การเลือกอนุทินเข้ามาก็เพื่อที่จะเปลี่ยนแพทเทิร์นนี้ กลับไปเอาคนของเจ้าเข้ามาในระบบราชการ ซึ่งจากนี้การเปลี่ยนแปลงในเชิงโครงสร้างก็จะทำยากมากขึ้น เพราะวังนั้นมีคนของตัวเองทั้งในระบบการเมืองและระบบราชการหลัก ไปดูโพสต์ล่าสุดเมื่อ สี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เรื่องของสอเสือแย่งแฟนน้องเพลงกับเป๊กลูกชายอนุทินไปเป็นของตัวเองดิฉันเคยเขียนเอาไว้ตั้งแต่วันที่ สี่ กันยายนแล้วค่ะสอเสือนั้นชอบฝรั่งเป็นหลัก แต่ถ้าคนไทยนางชอบผู้ชายในเครื่องแบบ ตอนนี้นางเป็นกิ๊กกับเป๊ก เคยเป็นทหารหรือเปล่า ลูกชายของอนุทินเป็นเหตุให้มีการผลักดันเอาอนุทินขึ้นมาเป็นนายก ส่วนน้องเพลงนั้นอกหักอย่างจัง อดฉลองแฟนครบรอบ เจ็ด ปี และจำเป็นต้องยกเลิกงานแต่งในปลายปีนี้ ส่วนสอเสือกับเป๊กนั้นไม่ถึงขั้นกันเป็นแฟนนะคะ เป็นแค่ เอฟ บี เพราะตอนนี้ผู้ชายพูดไปทั่วเลยว่าเป็นโสดและกำลังมองหาแฟนใหม่ ส่วนความคิดเห็นของประชาชนส่วนใหญ่ยังมีคนตกข่าวอยู่เยอะมากที่ยังแสดงความคิดเห็นว่า เอ๊ะ แฟนของสอเสือนั้นเป็นฝรั่งไม่ใช่หรือ อันนี้ก็คงจะต้องอัปเดตเล็กน้อยว่าสอเสือกับแฟนฝรั่งนั้นน่าจะเลิกลากันมาหลายปีแล้ว เพราะว่าไม่ได้มีการอัปเดตความเคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น และก็มีข่าวมีภาพหลุดออกมาด้วยซ้ำว่าแฟนฝรั่งนั้น แท้ที่จริงแล้วแฟนฝรั่งคนนั้นน่าจะมีทิศทางไปในทาง แอล จี ซะมากกว่า เนื่องจากความเคลื่อนไหวรูปภาพที่ออกมา ก็จะมีความใกล้ชิดสนิทสนมกับทาง แอล จี นี่ก็คือการปิดฉากอาถรรพ์เจ็ดปีความรักของเพลงกับเป๊กด้วยประการฉนี้